อยากให้พี่ๆช่วยพูดถึงกิจกรรมในวันนี้สักนิดนึงที่มาที่ไปอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อกิจกรรมในวันนี้เราใช้ชื่อว่า กูลิโกะอัลมอนด์โคกะ Goodness Festival นะครับก็เอ่ออย่างที่แจ้งไปบนเวทีคือว่าปีนี้เป็นปีที่สองที่เรานำเอาสินค้าที่เป็นนมอัลมอนด์มา launch ที่เมืองไทยครับเราเริ่ม launch ตั้งแต่ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับแล้วก็ต้องบอกว่าได้รับการตอบรับจากผู้บริโภคเมืองไทย แล้วก็แฟนคลับของกูลิโกะเป็นอย่างดีนะครับงานนี้ก็ถือว่าเป็นงานที่เราอยากจะเอ่อบอกคำขอบคุณนะครับให้กับผู้บริโภคเราทุกท่าน ในขณะเดียวกันเราก็มีกิจกรรมสนุกๆนะครับได้น้องเอิร์ธได้น้องมิกซ์มาช่วยในการทำให้กูลิโกะอัลมอนด์โคกะเรามีสีสันมากขึ้นนะครับเราก็ให้คำมั่นสัญญากับผู้บริโภคเมืองไทยนะฮะว่าเราก็จะตั้งใจผลิตสินค้าที่ไม่ใช่เฉพาะอร่อยอย่างเดียวนะครับแต่มีคุณภาพแล้วก็ส่งเสริมในเรื่องของสุขภาพที่ดีนะครับสามารถดื่มได้ทุกวันสามารถดื่มได้บ่อยๆโดยที่ไม่รู้สึกผิดนะครับ
อยากให้ช่วยพูดถึงความพิเศษของตัวผลิตภัณฑ์ตัวนี้สักนิดนึงค่ะเพราะว่ามันพิเศษว่ามันแตกต่างยังไงบ้างคะ
ถ้าเกิดพูดถึงตัวแอลมอนด์โคกะนะคะ อย่างที่บอกว่านมแอลมอนด์มีเยอะ แล้วก็มีหลายแบรนด์ที่มาก่อนเรานะคะ แต่ว่าเราเป็นแบรนด์แรกที่เรามีวิตามินอีถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ในส่วนของ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นการช่วยทำให้เราเนี่ยสวยจากภายในสู่ภายนอกนะคะ และนอกจากตัววิตามินอี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเรายังมีไฟเบอร์สูงที่ช่วยในเรื่องของระบบการขับถ่ายที่ดี แล้วก็ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ คอเลสเตอรอลนะคะ ดังนั้นเนี่ยมีสามคุณสมบัติที่ดีเนี่ยรับรองดื่มแล้วเนี่ยสวยครบจบในกล่องเดียวแน่นอนค่ะ
กับการเลือกน้องทั้งสองคนมาร่วมกิจกรรมในวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
คืออย่างที่บอกค่ะว่าด้วยความที่น้องเนี่ยโด่งดังมาก แล้วก็ฐานแฟนคลับเนี่ยเหนียวแน่นมากๆจริงๆนะคะ
โอ้โฮ
แล้วที่สำคัญคือเรามองว่าน้องสองคนเนี่ยสามารถที่ present เรื่องของแบรนด์เราได้ดีมากๆ ที่สำคัญการส่งต่อเรื่องของสุขภาพดี อร่อยและสุขภาพดีเนี่ยเหมาะกับบุคลิกของน้องทั้งสองคนอย่างยิ่งยวดมากๆจริงๆค่ะ
ทีนี้มาถึงทั้งคู่บ้างมาร่วมงานกับคุณเป็นยังไงบ้างคะ
ดีใจมากๆเลยครับที่ได้มาร่วมงานกับกูลิโกะนี่คือครั้งแรกเลยของเอิร์ธมิกซ์ครับก็รู้สึกว่าเซอร์ไพรส์มากเหมือนกันแบบเฮ้ยตอนที่มีคนติดต่อมาว่าเอ้ยอยากไปงานกูลิโกะไหม
ใช่ อืม
เราตอบตกลงเลยทันทีครับผมแทบ
ใช่ครับ
ขอบคุณครับ
จะไม่คิดเลย ก็ขอบคุณกูลิโกะมากนะที่ให้โอกาสเอิร์ธมิกซ์นะครับผมแล้วก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนด้วยที่ให้การ
ใช่
support กูลิโกะแล้วก็เอิร์ธมิกซ์เป็นอย่างดีขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
เขามีชื่อเสียงกันมานมนานเนาะกูลิโกะแล้วก็อ่าอย่างที่บอกไปปีที่แล้วเนี่ยเพื่อนๆผมได้มาร่วมงานกับกูลิโกะแล้วเขาก็คือก็มาเล่าให้ฟังว่าแบบประทับใจมากแล้วพอแบบเช็คงานมาก็คือเรารับเลยนะครับแล้วก็ดีใจจริงๆที่ได้มาร่วมงานในวันนี้แล้วก็เหมือนเป็นอีกอีกคนอีกคู่หนึ่งที่ส่งเสริมในการบริโภคนมอัลมอนด์ครั้งนี้ก็ดีใจที่อ่าได้มา
ใช่
present ให้กับทางกูลิโกะก็ขอบคุณนะครับที่อ่าเลือกพวกเรามานะครับในวันนี้
ยินดีค่ะ
สุดท้ายอยากให้คุณหลุยช่วยฝากตัวผลิตภัณฑ์อัลมอนด์โคกะหน่อยค่ะ
ครับก็ขอฝากกูลิโกะอัลมอนด์โคกะนะครับกับผู้บริโภคเมืองไทยนะครับ เราขึ้นมาเป็นหนึ่งในสามได้นะครับภายในช่วงเวลาแค่ สิบแปด เดือนนะครับในกลุ่มที่เป็น plant based milk ที่เป็น ยู เอช ที format หรือที่ตัวที่ไม่ใช่ soy milk นะครับซึ่งได้รับการสนับสนุนจากผู้บริโภคก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่า ผู้บริโภคเมืองไทยจะชื่นชอบนะครับถ้าเกิดใครยังไม่เคยทาน แนะนำให้ทานนะครับเพราะว่าทุกทุกคนที่ทานน้อยมากๆที่จะมีใครบอกว่าไม่ชอบนะครับแล้วเราก็มีหลายรสชาติให้เลือกนะครับก็ฝากกูลิโกะอัลมอนด์โคกะไว้ในอ้อมใจของทุกคนด้วยครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยวขออินเสิร์ต
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ